ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับคลิปนี้พาเพื่อนมาเปลี่ยนถ่านนาฬิกากันครับนี่ฮะ เป็นนาฬิกาไซโก้นะครับ รุ่นฮิตฮะ มีตา ทีมฟุตบอลชื่อดังด้วยนะครับ เปลี่ยนไม่ยากนะครับรุ่นนี้ เข้ามาชมกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ถอด สปริงสายก่อนครับเพื่อเปิดพื้นที่ในการทำงานนะครับ นี่ มันจะเป็นฝาหมุนนะครับฝาหมุนก็จะมี ช่องแบบนี้นะฮะรอบๆนะครับให้เราเปิดพื้นที่แบบไปหมุนนะครับ อุปกรณ์ก็คือตัวหมุนฝานะครับ หมุนฝาอย่างนี้นะครับก็จับ ตรงๆนะครับจับมันมั่นแข็งนะครับ อย่าให้ลื่นนะลื่นเป็นรอยนะครับ นี่แค่นี้ก็หมุนได้แล้วครับแค่นี้ก็ใช้มือหมุน แล้วก็หมุนฝาลงครับนี่ ประมาณนี้นะครับเครื่อง เปลี่ยนไม่ยากเลยครับ ตรงนี้ถ่าน การเอาถ่านออกก็คือ สะกิดถ่านด้านล่างงัดขึ้นมาก็เด้งขึ้นมาหลุดอย่างนี้จะมีที่ล็อกอยู่นะครับ ได้มาแล้วครับถ่านเบอร์ 920ครับผม <laughs> ชื่อผิด เบอร์920 CR 92920นะครับ เวลาใส่ถ่านก็คือ เครื่องแบบนี้ฮะ คือ แหย่เข้าไปนะครับมันมีบานพับที่ทับอยู่นะครับ ตัวล็อกนี่ฮะประมาณนี้นะครับแหย่เข้าไปเลยครับแล้วกด ค่อยๆกดนะครับ เท่านี้เองครับ ก็ทำความสะอาดซีลกันน้ำนิดนึงนะครับ ซีลกันน้ำที่เราเปิดออกมาเราก็จะ ถ้ามันแห้งเราก็ต้องใช้ทาซิลิโคนให้มันชุ่ม ทำให้ซีลกันน้ำยืดอายุการใช้งานของซีลกันน้ำได้นานนะครับ ให้มันลื่นให้มันนิ่มนะครับ ครับขั้นตอนการติดก็คือ นะได้แล้วเมื่อเราได้เรียบทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะวางลงไปตรงๆนะครับ วางลงไปตรงๆแล้วหมุนให้มันตรงๆถ้าจะให้ปีนเกลียวนะครับปีนเกลียวว่าจะหมุนไม่เข้านะครับ เราพยายามอย่าให้ซีลกันน้ำมันหลุดนะครับหลุดออกมานะครับ ขยับหาเกลียวนะครับ ถ้าตรงก็จะหมุนเข้าง่ายๆเลย นี่ครับ เอาละครับ เมื่อเราหมุนตรงเกลียวก็จะหมุนเข้าง่ายๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็จับมั่นๆ หาผ้ารองนะครับกันลื่นนะครับ ใช้มือหมุนนี่ก็ หมุนให้ตึงมือพอนะครับแค่ตึงมือพอไม่ต้องออกแรงมากเดี๋ยวลื่นนะครับ แต่อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ใจสาย กรอบเข้าเหมือนเดิมครับ ให้ไขควงแบน มาครับ จึ๊บแค่นี้ครับกดสปริงลงเข้ารูนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อย การตั้งเข็มนะครับมันจะมีวิธีการตั้งวันที่แล้วก็ตั้งเข็มนะครับคลิก2คลิกแรกนี่ตั้งวันที่คลิกที่2ตั้งเข็มเราหมุนตั้งเข็มก่อนนะครับ หมุนตั้งเข็มถ้าเราตั้งการตั้งเวลาให้ตรงกับวันที่ให้เปลี่ยนตามตอนเที่ยงคืนให้ตรงตาม เวลานะครับเราต้องหมุนให้เราต้องรู้ว่าถ้าเราตั้งตอนเช้าหรือตอนบ่ายนะครับในลักษณะนี้คือสายไปแล้วครับเราให้หมุนให้วันที่เปลี่ยนไปก่อนก็ได้ครับเราจะเริ่มต้นกันที่ตอนเที่ยงคืนนะครับ วันนี้ถ้าวันที่เปลี่ยนนะฮะลักษณะนี้คือให้วันที่เปลี่ยน ให้วันที่เปลี่ยนก่อนนะครับวันที่เปลี่ยนนะเราจะนับว่าเป็นเที่ยงคืนนี่ฮะเที่ยงคืนแล้วเราก็จะหมุนถ้าเราตั้งตอนเช้าเราก็จะหมุนไป ตอนนี้มัน 8:43 นะครับเราก็ตั้ง 8:43 ไปเลยเราหมุนให้วันที่เปลี่ยนก่อน 43 ปั๊บ ต่อไปขั้นตอนการตั้งวันที่ให้ตรงนะครับตอนนี้เราจะตั้งเพราะวันที่เราก็ ดึงมานิดนึงกดเข้าไปแล้วดึงมาคลิกแรกนะครับคลิกแรกจะเป็นการตั้งวันที่นะฮะเราก็เลือกวันที่ที่เราตั้งได้เลยครับ ไม่เห็นหรือเปล่านะครับกล้อง ประมาณนี้ครับเราก็ตั้งวันที่ที่เราต้องการได้เลยนะครับ หมุนเฉพาะตั้งวันที่เข็มจะไม่ไปนะครับ โอเคเรียบร้อยครับนี่ก็เตรียมพร้อมในการตั้งเข็มตั้งเวลาตั้งวันที่ให้ตรง การเปลี่ยนตอนเที่ยงคืนนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากมีประโยชน์กับเพื่อนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับ